อย่างที่มันเธอและพร้อมให้เธอหมดใจวันที่จะไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแค่จำเอาไว้ว่าเธอยังมีฉันพร้อมที่จะรักกับเธอไม่ว่าเมื่อไร ให้ฉันดูแลใจเธอ
โคตรสนุกเลยซีรีส์เรื่องเนี้ย
จริง รู้สึก fulfill แล้วก็มีความสุขมากๆ คือ ก็ไม่อยากให้มาถึงตอนจบหรอกจริงๆแล้ว แต่ว่าก็ อย่างที่ทุกคนได้บอกไปว่า ทุกงานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกรานะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาเป็น ส่วนสำคัญดีๆในการ support ซีรีส์เรื่องนี้ให้กับพวกเรานักแสดงทุกคนนะครับ
รู้สึกดีใจมากๆที่ ทุกคนได้มาดูเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็ได้มีความสุขไปกับพวกเรานะครับตั้งแต่วันที่แถลงข่าวเลยนะครับผมก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เรา ในฐานะศิลปินในฐานะนักแสดงก็อยากจะมอบให้กับคนดู แล้ววันนี้ผมว่า เราก็ทำมันค่อนข้างสำเร็จเนาะ
ก็ ขอบคุณทุกคนมากจริงครับผมก็สำหรับเพลงเมื่อกี้ที่พวกเราได้ร้องกันทุกคนก็มีชื่อเพลงว่าบอกทีนะครับผมวันเบิร์ดสามารถฟังกันได้แล้วนะครับผมใน YouTube ไม่ใช่คือแบบว่าเขาอยากบอกอย่าลืมโปรโมทเพลงด้วย คือไม่อยากดึงให้บรรยากาศมันเศร้าไง รู้สึกว่าแบบมันเป็นซีรีส์ที่สร้างเสียงหัวเราะและสร้างความสุขให้ทุกคน เราดูเมื่อกี้เราซึ้งนะแต่เราก็ไม่อยากให้บรรยากาศมัน อึมครึมหรือมีความทุกข์กันอยากให้มีความสุขกันนะครับ
ใช่ เราต้องมีสตินะครับทุกคน ตั้งสติ
ตั้งสติ
ตั้งสติตั้งสติ
ไปเลย
เราเริ่มจากฝั่งนู้นกันเลยไหมครับผม อีกแล้วฮะใช่ครับ
โดนก่อนตลอด
มันถูกกำหนดไว้บนจอครับผม
โอเคครับ ครับก็ อยากจะขอบคุณทุกๆภาคส่วนเลยครับที่
ทุกภาคส่วนโอ้โห
คำแปลกๆ
อันนี้ โอ้โหนอกจากพี่ชัชชาติแล้วมีพี่ซันต้าด้วยใช่ไหมครับ
ผมดูคุณดีเยอะ คำเลยแปลกๆไปนิดนึงครับอยากขอบคุณทุกส่วนเลยครับที่ทำให้เกิดซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมานะครับผมขอบคุณผู้ใหญ่นะครับผมขอบคุณ ทีมงานทุกๆฝ่ายนะครับขอบคุณนักแสดง เซตนี้มากๆผมโคตรรักพวกคุณเลย เหมือนได้ เหมือนไม่ได้ไปออกกอง เหมือนไปวิ่งเล่นกับเพื่อน <laughs> จริงนะคือทุกครั้งที่ไปออกกองเนี่ยคือมีความสุขมากๆแล้วก็ อยากจะเก็บช่วงเวลานี้ไปเป็น ช่วงเวลาที่พิเศษ มากๆครับผม ก็อยากจะ บอกแฟนคลับทุกๆคนนะครับแฟนคลับ PondPhuwin แฟนคลับทุกๆด้อมเลยก็ ฝากซีรีส์เรื่องนี้ฝาก PondPhuwin ฝากนักแสดงทุกๆคนด้วยนะครับผมฝากติดตาม ไปเรื่อยๆด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ ภูมิใจมากก็เห็นเพื่อนนะปอนเป็นเพื่อนผมครับ Phuwin ก็เป็นน้อง ก็กูก็ดีใจกับคุณมากๆเลยได้อยู่ในวันที่เป็นส่วนหนึ่งแบบที่อยู่ในความสำเร็จของคุณสองคน ภูมิใจจัดๆจากใจจริงๆแล้วก็รักมากๆใช่ <laughs> เราจะไม่ซึ้งปกติเรากวนกันกวนตีนกันบ่อย แต่รักจริงๆก็อยากให้แฟนคลับทุกๆคนรักเขาไปนานๆเหมือนที่พูดทุกๆครั้งนะเขาน่ารักจริงๆเบื้องหน้าเป็นยังไงเบื้องหลังเขาก็น่ารักแบบนี้จริงๆครับ แล้วก็ดีใจที่ได้ทำงานกับเพื่อนๆในเซตนี้ทุกๆคน มากๆมีความสุขจริงๆ แบบ นั่นแหละ ก็รักมากๆครับฝาก PondPhuwin ไปนานๆด้วยนะครับ
ค่ะก็ต้อง เป็นคิวต่อเลย
อะไรวันนี้
ค่ะ
หมดเลยวันนี้
ค่ะไม่พี่อย่าขำดิโอเค ค่ะก็ต้องขอบคุณแรงสนับสนุนของทุกๆคนแฟนคลับของทุกคนด้วย
เกลียดจออ่ะ จอเขียนว่าอะไรรู้ป่ะทุกคน วันนี้เอมี่มาดูนะ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
หน้าแดง
ยืน หรืออยู่ตรงนั้นครับอยู่ตรงนั้นครับ อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
ๆสปอตไลท์ช่วยส่องไปทางนู้นได้ไหมครับ
เฮ้ยเขาโบกมืออยู่นะ
เฮ้ยโอ้โห
มาก ไปอีก โอเค
สปอตไลท์กำลังไป
พี่จะใส่สูทมาทำไม
พี่จะใส่สูทมาทำไม
คงจะประทับใจ คนนี้มากเลยนะ
ไม่รู้เรื่องอะ ขอบคุณค่ะพี่ชาลี
ครับ เชิญต่อครับ
ค่ะจะพูดอะไรลืม ก็ถ้าไม่มีความรักจากทุกคนพวกเราก็ไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้เนาะมาเจอทุกคนแล้วก็มาร่วมสนุกไปด้วยกันก็อยากขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะที่ให้โอกาสหนูได้เป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์มีสติหน่อยคุณธีร์นะคะ รู้สึกดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยการที่ได้มาร่วมงานในซีรีส์เรื่องนี้ก็คือสนุกมากๆทุกครั้งที่ได้เจอกัน ก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะได้เล่นซีรีส์ด้วยกันหรือว่าทำงานร่วมกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฮอปเหรอ คุณฮอปไม่ไหวเลย
แต่ยี่ใหญ่เลยนะ
โอเคครับ ก็ดีใจมากๆครับที่ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้รู้สึกว่าตั้งแต่รู้ว่าน่าจะมาเล่นเนี่ยแล้วก็จะไม่ได้เล่นเนี่ยก็
ทุกอย่างเกิดขึ้นในเพิร์ธซันต้าคอนเสิร์ตตอนนั้นเธอจำได้ไหม
อ่าฮะ
ตั้งแต่รู้ว่าจะมาเล่นปุ๊บก็เลยพูดออกไปเลย
ผมไม่ได้พูด คุณปอนพูด
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนขอนิดนึงโอ้โหตอนนั้นอ่ะผมแค่ทีเล่นทีจริง ผมโยนไปว่า สนใจมารับเชิญไหม แค่คำว่าสนใจอาจจะมาหรือไม่มาก็ได้ แต่คุณบอกว่า
คนปกติทั่วไปควรจะตอบว่าอุ้ยก็ดีนะพี่หรือว่าเอ้ยอยากไปเล่นนะ คุณเลือกที่จะตอบว่า
ผมไม่เกี่ยวนะครับ
ตอบว่าอะไร
คุณสถาพร
ก็ไม่เกี่ยวก็เกี่ยวกับวันนี้คือปาร่า ไม่ก็ดีใจที่แบบว่าคืออยากร่วมงานกับทุกคนมาตลอดนะแล้ววันนี้ก็เหมือนเป็นโปรเจกต์ที่แบบได้มาร่วมงานร่วมกัน แล้วก็วันนี้มีคอนเสิร์ตด้วยกัน รู้สึกว่า fulfill มากสนุกมากแบบทุกpart ในการแบบโชว์เนี่ยก็รู้สึกว่าชอบมากๆครับ แล้วก็ซีรีส์คุณธีร์เนี่ยก็คือแบบ ผมก็ชอบดูเหมือนกัน ชอบดูนะเชื่อปะเชื่อชอบนะชอบดู ชอบดูจริงๆเพราะว่าเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยครับผมใช่ ไม่จริงๆมันทั่วถึงไง
ใช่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 
ทั้งโลกเลย
ปอนไม่ได้พูดผิดถูกแล้วถูกแล้ว
ใช่ครับก็ฝาก PondPhuwin แล้วก็นักแสดงทุกคนไว้ด้วยนะครับ
เอ็นดูมาก
ครับผม ก็สำหรับผมนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าดีใจมากๆที่ได้รับเลือกให้มาเป็นเลขาโมนะครับผมเพราะว่าพี่เอ็กซ์เนี่ยมาบอกผมเลยตั้งแต่วันแรก ๆ ว่าแบบมีบทมาให้เล่นเป็นแบบเลขาปอนเป็นเพื่อนสนิทปอนอะไรอย่างงี้ผมก็อยากเล่นมากๆแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้มามีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้เยอะขนาดนี้นะครับผมก็ดีใจมากๆที่ได้มาเป็นส่วนเล็กๆ ในโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วก็
ผมว่าไม่เล็กนะ
อยู่ทุก EP เลย
ก็ยิ่งใหญ่อยู่นะ
อยู่จนเช้าจนเย็นเลยนะ
กูเน้นมีอยู่ไง
ไม่เคยเน้นพูด
เน้น inner
เน้น inner ใช่ก็ดีใจมากๆครับผมแล้วก็กับเพื่อนทั้งหนึ่งสามสี่คนนะครับ ไม่รวมพวกมึงไงใช่ก็
อ๋อ นี่แค่เพื่อน5คนเฉยๆอ๋อ
แล้วฝั่งนู้นค่ะ อ่า
จะบอกว่า
โอ้
ไม่รวม
ว้าว
ไม่เคยเก็บอะไรอยู่เลยเนาะ
เก็บใจยังไม่อยู่เลย
รู้สึกเหมือนกำลังโดนลุมอยู่ตอนนี้ครับ
แม่วิลเลียมเอสนะครับ QR นะครับผมเดี๋ยวลง หลังจากนี้นะครับ
ผมว่าไม่งั้นแม่คุณอาจจะต้องให้ผมเยอะกว่านะ แม่ปอนด้วย
ไม่มีแม่ มีแต่ มีแต่แฟน ก็แฟน
ก็ยืนอยู่ข้างๆไม่ใช่เหรอ
ของคุณเป็นเหมือนพี่วินเหรอมีแต่แม่ปลอมๆอ่ะนะ
แม่จำเป็นเฉพาะบางเวลาเช่นต้องการให้ช่วยฮะแม่ต้องมาแล้ว
นึกว่ามีแต่คนข้างๆ
เอ๊ะ
มี everyday อะไร
โอเคขอกลับมาขอบคุณต่อนะครับ <laughs> ก็ดีใจมากๆที่ได้เล่นซีรีส์กับทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมเพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าไม่มีโปรเจกต์เนี้ยก็คงไม่ได้วนมาเจอกันแล้วก็คงไม่ได้แบบมารู้จักมาสนิทกันอะไรอย่างนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่ความพยายามของทุกคนบนนี้โดยเฉพาะ PondPhuwin เนี่ยทุกวันนี้สังคมไทยได้เห็นแล้วว่า
คุณใช้คำเหมือนผมอยู่โหนกระแสอะ
ก็สังคมไทยและประชากรทั่วโลกได้เห็นแล้วว่า
อันนี้สารคดีหรือเปล่า
เห็นเมื่อวาน MeAndTheeSeries Final EP ติดเทรนด์ไปตั้ง104ประเทศ
เฮ้ย
พวกคุณเลยพวกคุณเลยจริงๆ
ครับ
พวกคุณที่อยู่ในฮอลล์และพวกคุณที่ดูอยู่ทางบ้านเลยครับผม
สุดยอด
ผมถึงบอกไงว่าความพยายามของพวกคุณสองคนเนี่ยทั่วโลกเนี่ยได้เห็นแล้วก็ดีใจกับพวกคุณมากๆแล้วก็ต่อให้ผมเนี่ยไม่ได้อยู่
จริง
support พวกคุณสองคนมาตั้งแต่วันแรกเพราะว่าพวกคุณเป็นดาราตั้งแต่เด็กกันเลยใช่ไหม แต่ตอนนั้นผมยังว่ายน้ำอยู่ ก็เลยไม่ได้ support แต่วันแรกแต่ว่าต่อจากนี้ก็จะ support ไปเรื่อยๆเลย ก็ดีใจมากๆที่ พวกมึงอ่ะได้เป็นตัวเอง ต่อกันและกัน และมีคนรักมากขนาดนี้ ก็ดีใจด้วยจริงๆครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ขอบคุณครับ
เอาวันนี้ไม่มีทิ้งสะโพกเหรอ
แต่วันนี้มีคนมาดูบอนนี่ทิ้งสะโพกอยู่นะ
ไหวพริบดีมาก
แต่อย่าทิ้งผมนะครับ
ใครพูดต่อ
ๆผมไม่รู้นี่หว่า ครับ ครับสังคมไทยครับ ต้องบอกเลยว่า เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำงานเราโคตรมันเลย โคตรสนุกเลย คือเวลาออกกองเนี่ย มันจะมีหลาย ๆ อย่างที่ ทำให้ มันค่อนข้างเครียด เพราะผลสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราหนีไม่ได้ก็คือว่าสิ่งที่เราทำมันคืองานชิ้นหนึ่งทุกคนมันอยากจะทำออกมาให้ดีและตั้งใจทำและเรื่องนี้เป็นหนึ่งเรื่องที่ เรารับรู้ถึงความตั้งใจของทุกคนจริง ๆ ตั้งแต่ วันแรกจนถึง วันนี้ที่เราปิดจบ EP สุดท้ายไปเนี่ย ทุกภาคส่วน ไม่รู้จะใช้คำไหนนะทุกภาคส่วน คือตั้งใจกันจริง ๆ เพื่อทำสิ่งนี้นะครับผมตั้งแต่ วันแรกที่ ผมกับปอนเนี่ยได้ไปคุยกับพี่เอ็กซ์เรื่องเล่นเรื่องนี้ แล้วได้มาถ่าย pilot กับเพื่อนๆเนี่ย ทั้งทีมงานเบื้องหลัง ทั้งทีมงานกองถ่าย ทีมงานของ GMMTV เองเนี่ยก็ ต่าง support แล้วก็ รับรู้ได้เลยว่า มีความสุขและสนุกกับเรื่องนี้มากๆ ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่ทำงานเบื้องหลังเรื่องนี้นะครับผม เรา ในฐานะของคนที่เป็นนักแสดงเนี่ย ก็ต่างคาดหวังก็ ให้ผลงานมันออกมา ดีแล้วก็มีคนชื่นชมอยู่แล้ว แต่มันจะทำไม่ได้เลยถ้ามันขาดคนที่คิดเรื่องนี้ขึ้นมา คนที่ execute เรื่องนี้ออกมานะครับผมขอบคุณทุกพวกคุณจริง ๆ นะครับผม ขอเสียงตบมือให้กับทีมงานได้ไหมทุกคน ดีใจมากๆนะครับผมที่ได้มาเล่นเป็นลูกพีชในมีสติหน่อยคุณธีร์นะครับผมก็ ขอบคุณทางนักเขียนด้วยที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมาจริง ๆ นะครับผมคือ เราสองคนอาจจะไม่ได้รู้จักนิยายนี้ก่อนมาเล่นเรื่องนี้ แต่ว่าพอได้อ่านสคริปต์ ได้อ่านเรื่องราวที่คุณเขียนไว้เนี่ยเราบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกมากๆจริง ๆ แล้วก็ เราสองคนเราเจ็ดคนเนี่ย ยินดีมากที่จะเล่นมันแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลนี้ และที่สำคัญเลยถ้าขาดไม่ได้เนี่ยคือขาดพวกคุณ6ชีวิตที่เหลืออยู่บนเวทีนี้นะ คือ ครับ กูอยู่กับคุณทีเยอะเกินไปอะ ศัพท์มันเปลี่ยนอะ
Happy ไงใช่ไหมล่ะ <laughs>
คือขาดพวกคุณไม่ได้จริงๆคืออย่างเพิร์ธเนี่ย เรารู้จักกันมานานแบบนานมากๆแล้ว ตั้งแต่เราเล่นเรื่องเพื่อนายแค่หนึ่งเดียวด้วยกัน ก็ได้มีโอกาสทำงานด้วยกันร่วมงานด้วยกัน แล้วก็ดีใจมากๆที่เราได้กลับมาร่วมงานอีกครั้ง และดีใจมากๆที่เห็นแฟนๆเนี่ย รักคุณมากๆในวันนี้ กับซันต้าเนี่ยก็รู้สึกว่า เราอาจจะไม่ได้รู้จักกันนานนะ แต่กูกวนตีนมึงสุดๆเลย <laughs> คืออาจจะด้วยความที่ว่าแบบผมอาจจะไม่ค่อยเจอคนที่อายุเท่ากันในค่ายสักเท่าไหร่ ก็เลยรู้สึกว่าไม่รู้ทำไมคือเราไม่ค่อยได้คุยกันด้วยนะ เราเจอกันไม่บ่อยด้วยนะเรารู้สึกว่าสนิทกับซันต้าเร็วมากๆ ก็ดีใจมากๆที่ได้ทำงานกับพวกคุณสองคนและดีใจมากๆที่ ทุกคนเนี่ย รักคุณในวันนี้มากๆเลยนะ คุณวิลเลียมเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เห็นมาตั้งแต่โปรเจกต์อัลฟานานมาก
ใช่ โอ้พวกเราสองคนเคยมีโอกาสได้ไปนั่งให้กำลังใจคุณด้วย
ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้ อาจจะไม่ได้ต้องการกำลังใจจากพวกเราขนาดนั้นเพราะเขานั่งเป็น King of Alpha อยู่ตั้งหลายอาทิตย์
เออ
อ่า จะลอยแล้วต่อ
แล้วเป็นคนที่เห็นความสามารถมานานมากแล้ว แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยได้เห็น คือทักษะการแสดง เพราะตอนนั้นมันเป็นฐานะของนักร้อง T-Pop แล้วพอได้มาเล่นซีรีส์ด้วยกันเนี่ยบอกเลยว่า สำหรับคนที่ เพิ่งเริ่มเนี่ยคุณเป็นคนที่เก่งมากๆแล้วก็รอดูผลงานคุณต่อไปจริงๆนะครับผมดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับคุณสุดๆเลย
เช่นกันครับ
กับเอสเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ เราอาจจะไม่ได้รู้จักกันนานนัก แต่ว่า ดีใจมากๆที่ มีคุณ มาอยู่ในเรื่องนี้จริงๆคือทุกคิวเนี่ย สัดส่วนใหญ่มันจะมี ทีโมพีชไปกัน <laughs> ขอโทษ
ครับไม่มีใครคิดเลยเลยมึง
ผมก็ไม่ได้คิด
มึงคิด
โมกและพีช
ทีและพีชและโมก yes
มึงก็คิด แต่ทุกครั้งที่มีตัวละคร3ตัวนี้อยู่ด้วยกันเนี่ยคือรู้สึกว่าแบบมันอุ่นใจมากๆคือโดยปกติแบบหลายๆโปรเจกต์ที่ผ่านมามันจะมีแค่เราสองคนเนาะแต่พอมันมีคุณมาด้วยเนี่ยมันรู้สึกว่า มันทำให้แต่ละซีนมันดูมีชีวิตชีวามากแล้วเรามีความสุขที่ทำงานด้วยกันมากๆเลยคือแบบดีใจมากๆ ที่ในทุกคิวเนี่ยมีคุณมาอยู่กับเราแล้วมันทำให้แบบสีสันแล้วก็ ความเป็นเพื่อนเนี่ยมันสนุกมากๆขอบคุณมากๆ
ขอบคุณเหมือนกัน
อ๋อแต่เฉยๆแต่อยากแต่เฉยๆ
อยากแตะ
ส่วนบอนนี่ก็อาจจะรู้จักกันมาก่อนที่เรามาทำงานด้วยกัน แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะได้มาทำงานด้วยกันด้วยแต่ว่า คุณเคยบอกผมว่าคุณเป็นคนที่ กลัวการแสดง แต่ผมบอกเลยนะว่า คุณเป็นคนที่การแสดง ดีมากๆเลยนะดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยดีใจมากๆที่ได้คุณมาเป็นลูกพลับเอ้ยใช่
แค่ถูกแล้ว
ได้คุณมาเป็นลูกพลับแล้วก็เล่นเป็นพี่น้องกันนะครับผมขอบคุณมากๆดีใจมากๆครับ
ใจเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนพี่เอ็กซ์นะครับ จริงๆจริงๆพี่เอ็กซ์จริงๆขอบคุณพี่มากจริงๆที่เอาเราสองคนมาเล่นเรื่องนี้นะครับผมคือ มันมีหลายหลายคนที่สามารถเล่นบทนี้ได้แล้ว ขอบคุณจริงๆที่รับเรื่องเราสองคนมาเล่นเรื่องนี้แล้วเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องที่พี่อยากทำอยู่แล้วมากๆนะครับผมก็ ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับพี่การร่วมงานกับพี่มันสนุกมากๆนะครับผมแล้วเราสองคนเนี่ยเรา7คน ไม่มีทางที่จะมายืนอยู่ตรงนี้ได้วันนี้เลยถ้าพี่ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้รักผลงานชิ้นนี้แล้วก็ไม่ได้ทำออกมาให้มันถึงขนาดนี้นะครับผม รักพี่จริงๆนะพี่ขอบคุณมากนะครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ยิ้มอะไรอ่ะ
รอคอย
คุณอาจจะได้ยินผมพูดไปเมื่อวานบ้างว่า ดีใจมากที่ ในการถ่ายทำเรื่องนี้เราไม่ได้ทะเลาะกันเนาะ ครับมันเป็นเรื่องจริงครับ <laughs> คือ การถ่ายทำมันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับ หลายๆคู่เนาะเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่ มันอ่อนโยนกันที่สุด แต่ก็ ขอบคุณมากๆแล้วก็ดีใจมากๆเหมือนกัน ที่เรายังคง ความสนิทสนม แล้วก็ความเข้าใจต่อกันและกัน จนถึงตรงนี้ได้นะครับผมอย่างที่ผมบอกคุณไปในวันแฟนคอนนะครับ ทุกอย่างมันเพิ่งเริ่มขึ้นนะครับผม
ครับผม ดีใจมากเช่นกันครับ
ไปกันต่อนะเพื่อน ขอบคุณมากๆ
บ้าตายตายแล้ว
มันไม่ต้องห่างขนาดนี้ก็ได้มั้ง
ผมท็อปกันอยู่ฮะ
พันฮอปอยู่ค่ะ
อย่านะไอ้กิฟนะ
ไม่มีแล้ว
มีแล้วมีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ตามผมนะครับ จริงๆแล้ว คือ อย่างที่คุณบอกไปเลยผมอยากขอบคุณคุณก่อนคนแรกเลยเหมือนกันจริงๆแล้วตั้งใจมาพูดวันนี้ทั้งหมดเลยเพราะว่า คือแบบเป็นสิ่งที่ก็อยากพูดจากใจเหมือนกันอย่างที่คุณบอกไปเมื่อกี้ว่า มันเป็นสิ่งที่ คือหลังจากจบเมื่อวานไปเนี่ยผมกลับไปนอนตื่นมาผมก็ยัง รู้สึกดีใจแล้วก็ ซึ้งมากๆกับสิ่งที่คุณ พูดไปว่าแบบคุณก็คิดเหมือนกันในเรื่องที่แบบ เวลาเราทำงานกันมาตลอดด้วยความที่ช่วงถ่ายละครถ่ายซีรีส์เนี่ยจะเป็นช่วงที่จิตใจเรา อ่อนแอที่สุด เราก็จะมีแบบเกิดปัญหาคอนฟ lict ขึ้นมาได้ค่อนข้างง่ายแต่ว่าผมรู้สึกดีใจที่ ตัวคุณเองก็ กลัวว่าจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นอีกเพราะว่ายอมรับเลยว่าผมก็กลัวมากเหมือนกันว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นอีกเพราะว่าในช่วงเวลาที่จบเรื่อง VR คือเรารักกันมาเนี่ยเรามีเวลาได้แบบออกไปใช้ชีวิตได้ทำสิ่งอื่นๆมากมายจนทำให้เราสนิทกันมากๆแล้วพอถึงในช่วงที่เรากำลังเวิร์กช็อปจะเข้าเรื่องซีรีส์เนี่ยยอมรับเลยว่า แอบกลัวมากจริงๆแต่ก็ มีความสุขมากๆที่ได้เล่นด้วยกันอีกเรื่อง แล้วก็คือจะบอกเลยว่าไม่ว่าจะขึ้นด้วยกันกี่ stage ผมก็อยากจะขอบคุณคุณทุกๆคอนเสิร์ตหรือ fan con ที่เราจะได้ขึ้นด้วยกันเลยก็คือคุณเป็นคนที่ เก่งมากจริงๆผมนับถือเลยในเรื่องของการแสดงในการ ร้องเพลงต่างๆอะไรเงี้ยเพราะว่าในช่วงที่เราถ่ายมีสติหน่อยคุณธีร์เนี่ยคุณมีเรื่องสกาเลต ที่ก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกันซึ่งยอมรับเลยว่าคุณสามารถแบ่งเวลาแล้วก็สามารถ ฝ่าฟันอุปสรรคในความเหนื่อยทุกอย่างออกมาได้แล้วแบบดีมากๆจริงๆเพราะยิ่งแบบเราถ่าย2เรื่องนี้แน่นอนว่าเราทำงานแบบ7วันต่อสัปดาห์มันจะเหนื่อยมากๆซึ่งอยากบอกว่าเก่งมากๆภูมิใจในตัวคุณแล้วก็อยากจะเดินต่อไปเรื่อยๆเล่นซีรีส์ด้วยกันไปเรื่อยๆต่อๆไปครับ นะฮะ Love you จริงๆจริงจริงอันนี้พูดตรง แบบคือเขินเนี่ยแบบไม่ค่อยชอบพูดออกสาธารณะเข้าใจว่าแต่ว่าแบบไหนๆก็ไหนๆก็พูดไหนก็ได้โอเค เขิน แล้วก็ขอบคุณ นักแสดงทุกคนมากๆเหมือนกันคือจริงๆแล้วพวกเราสองคนเคยคุยกันว่าแบบ เราไม่เคยอยากเอาตัวเองไป แข่งกับใครหรือว่า ใครอยากจะเป็นที่หนึ่งที่สองอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเราภูมิใจมากๆที่เพื่อนๆของพวกเราตรงนี้ เติบโตไปได้ดีเหมือนกัน อย่างเพิร์ธซันต้าก่อนเลย คือผมมารู้จักกับสองคนนี้มานานมากเพิร์ธก็ตั้งแต่เพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวที่เพิร์ธเข้ามาแรกๆเลยส่วนซันต้าเนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่โหแบบเต้นด้วยกันตั้งแต่เด็ก ใช่จนน้องเข้ามาได้อยู่ที่นี่ตอนที่พี่ถาถามว่าเนี่ย คนนี้ถ้าเกิดสองคนถ้าได้เป็น partner กันจะเป็นยังไง ผมก็รู้สึกได้เลยว่าพวกคุณจะต้องประสบความสำเร็จมากๆ แล้วก็ได้มี fan con ของตัวเองแล้วประสบความสำเร็จ และซึ่งวันนี้พวกเราทำได้แล้ว แต่ที่สำคัญเลยเราก็ยังมีโอกาสได้มาร่วมโปรเจกต์ด้วยกันในโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ด้วย ครับ ส่วนบอนนี่เนี่ย ก็เราก็ได้รู้จักกันได้ไม่นาน แต่อยากบอกว่าภูมิใจในตัวบอนนี่เหมือนกัน เพราะว่าคือตอนแรกเห็นนึกว่าเป็นคนดูนิ่งๆไง แต่พอเราได้มีโอกาสได้คุยกันได้รู้จักกันก็รู้สึกว่า มีคนแบบ มีแนวทางสไตล์นี้อยู่ด้วย รู้สึกว่า
คนแบบเรา
คนแบบเราอ่ะ
เราเนาะ
แบบไปออกกองก็รู้สึกว่าตลกดีที่มีบอนนี่ที่คอยแบบสร้างสีสันชวนแบบถ่ายคอนเทนต์ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะร่วมงานกับบอนนี่อีกรวมถึงพี่เอมี่ด้วยนะครับผมถ้ามีโอกาสก็อยากร่วมงานด้วยกันอีกเหมือนกันนะ
กันค่ะ
ครับ ส่วนพวกคุณสองคน วิลเลียมที่ผมรู้จักมานานแล้วตั้งแต่โปรเจกต์อัลฟาเหมือนกัน รู้สึกแบบคนนี้ร้องเพลงโคตรเก่งเลย เคยเห็นคลิปหนึ่งที่ พี่สแตมหรือพี่แดนนะที่เคยพูดคุณจำได้ไหม
จำไม่ได้พี่
ผมรู้คุณพูดถึงคลิปอะไรที่บอกว่าคุณจะไประดับโลกถึง
คุณจะไประดับโลก
วันหนึ่งคุณจะไปถึงระดับโลก
ใช่
รายการ
ในรายการ
ใช่รายการ
แล้วผมก็เห็นด้วยมากๆ ทั้งในเรื่อง charisma ของคุณ skill การร้องเพลงต่างๆ แล้วก็การประสบความสำเร็จเวลาคุณร้องเพลงเนี้ยมันดูแบบเท่มากๆและดูดีมากๆ แล้วผมเอ็นดูคุณมากนะ ใช่ถึงแม้ว่าคุณน่ารักไงเด็กน้อยน่ารักเอ็นดู นะครับขอให้ประสบความสำเร็จต่อๆไป
ขอบคุณครับ
ส่วนคุณโมกเนี่ย รู้จักตั้งแต่เข้าค่ายเลย เพราะเคยมีคลิปหนึ่ง mass มากหรือว่าชิงฉือนะ <laughs> ที่คุณรู้อยู่แล้วคุณเป็นนักกีฬาว่ายน้ำแต่ก็ผมเข้าใจว่าคือเคยมีโอกาสได้กินข้าวกัน แล้วก็คุยกันในเรื่องแบบว่าทำไมถึง มาทำทางนี้ก็รู้สึกแบบ เก่งมากๆ แล้วก็ ที่รู้สึกเก่งมากๆที่แบบกล้าตัดสินใจที่จะเปลี่ยนในสิ่งที่ตัวเองทำมาตลอด แล้วผมก็คิดตั้งแต่วันแรกแล้วว่าคนนี้ประสบความสำเร็จแน่ๆถ้าเกิดได้เจอ partner ที่ดีแล้ววันนี้พวกคุณก็ประสบความสำเร็จเหมือนกัน นะครับ ใช่ ครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่ให้ กระแสตอบรับแล้วก็การตอบรับซีรีส์เรื่องนี้ดีขนาดนี้ ในทุกภาคส่วนอย่างที่คุณพูดไปนะผมก็คิดเหมือนกันเมื่อกี้ว่าหาคำพูดที่ไม่ใช่ภาคส่วนไม่ได้แล้วก็นั่นแหละครับผมขอบคุณมากจริงๆเพราะว่ากระแสตอบรับของซีรีส์เรื่องนี้มันเกินคาดพวกเรามากเกินคาดพวกผมสองคนมากๆก่อนตอนถ่ายทำเนี่ยเรายังคุยกันอยู่เลยว่า เราไม่รู้หรอกว่ามันจะดังหรือไม่ดังหรือจะมีกระแสไม่มีกระแสแต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าเกิดบรรยากาศกองเราออกกองทุกวันมีความสุขแล้วมัน feel good อ่ะเชื่อว่าคนดูทุกคนหรือแฟนๆทุกคนอ่ะจะสัมผัสได้แน่นอน แล้วผมรู้สึกว่าขอบคุณพี่เอ็กซ์เหมือนกัน พี่เอ็กซ์เนี่ยเป็นผู้กำกับแล้วก็ คือเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยพี่เอ็กซ์เป็นคนที่มี positive inner ตลอดเลย รู้สึกว่าเวลาคุยด้วยกี่ครั้งมันจะรู้สึกได้ความรู้สึกแบบ feel positive แน่นอนว่าการออกกองการทำงานเนี่ยมันเหนื่อยมากๆ พี่เอกก็ต้องคุมกองคุมนักแสดงคุมทุกอย่าง แต่ว่าพี่เอกไม่เคยบ่นเหนื่อยเลย หรือไม่เคยแบบแสดงอารมณ์ที่เป็น negative ออกมาเลย ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขในการที่ได้ทำงานกับพี่เอกมากๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่เลือกพวกผมนักแสดงทุกคนให้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ครับ ขอบคุณครับ
งั้นสุดท้ายก่อนที่เราจะไปพูดถึงความในใจมากมายของเราเนี่ย พวกผมขอถ่ายรูปกับพวกคุณได้ไหมครับ?